เลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงหมูหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับ ฟังดีๆนะครับหนึ่งตัวขึ้นไป ต้องขออขอใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์นะครับ จากกรมปศุสัตว์ให้รัฐบาล คุยกับเจ้าสัวดีๆคุยคุยเพราะๆนะครับ แล้วก็บอกเขาว่า โอ้ลำบากจังชาวไร่ชาวนาลำบากจังเจ้าสัวขอ ขอขึ้นราคาข้าวให้เจ้าให้ชาวเกษตรกรให้ชาวไร่ชาวนาได้ไหมอย่างเงี้ย ก็ให้ให้รัฐบาลคุยกับเจ้าสัวดีๆพูดเพราะๆนะครับ สวัสดีสวัสดีชาวไร่ชาวนาเราจะมีอยู่มีกินมีใช้ตลอดไป พ่อพ่อผมจบจบสูงเรียนสูงจบสูงจบจากชั้นสิบสี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับชาวนาเกษตรกรทั้งหลายนะครับวันนี้ช่างโมดจะมาพูดเรื่อง ชาวไร่ชาวนานะครับ ห้ามจุดห้ามเผานะครับ ก็รัฐบาลก็ห้ามจุดห้ามเผานะครับ ก็อันนี้ราคาข้าวครับราคาข้าวน่าตกใจมากครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าหรือหกพันนะครับห้าพันหกพันนะครับ ตอนนี้เห็นการ ชุมนุมกันอยู่นะครับก็น่าสงสารนะครับน่าสงสารชาวไร่ชาวนา ที่เกษตรกรนะครับ เพราะว่าหน้าฝนหน้าฝนหรือหน้าทำนานะครับแถวอยุธยาแถวที่ลงไปจากไปกรุงเทพนะครับ เพราะว่ามันจะ น้ำจะท่วมนะครับน้ำจะท่วม น้ำจะท่วมทำไมท่วมเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นเขาเรียกว่า แก้มลิงแก้มลิงหรืออะไรนี่ที่รัฐบาลชุดก่อนๆนู้นนะครับ เพราะว่าเขาจะ ไม่ให้ทำนานะครับคือกักน้ำไว้ไม่ท่วมกรุงเทพนะครับ ก็ก็น่าสงสารเขาอยู่นะครับแต่พอถึงฤดูทำนานะครับถึงฤดูทำนาก็ เนี่ยหน้านี้นะครับก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับก็กำลังเก็บเกี่ยวนะครับราคาข้าวยังมาถูกอีกนะครับ ก็คนอีสานก็ก็อย่าพึ่งไปว่าเขานะครับว่าประประท้วงนะครับเพราะว่า เพราะว่าก็น่าเห็นใจเขาจริงๆนะครับ แถวอยุธยาแถวที่ว่าใกล้จะถึงกรุงเทพนะครับ เพราะว่าเขาจะกักน้ำ ไม่ให้ไปท่วมกรุงเทพนะครับถ้าท่วมกรุงเทพลูกหลานเราที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพก็ทำงานไม่ได้ก็ลำบากนะครับก็ก็น่าสงสารนะครับคนอีสานก็อย่าไปว่าเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งรัฐบาลนะครับรัฐบาล ก็เขาขอค่า เก็บเกี่ยวหรือค่าราคาข้าวขึ้นขยับอีก สักหน่อยหนึ่งหรือประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นพันเนี่ยก็รัฐบาลก็เดี๋ยวประชุมครม.ก่อนเดี๋ยวปรึกษาก่อนเดี๋ยวอันนั้นก่อนนะครับแต่เวลา รัฐบาลห้ามจุดนะครับภายในวันเดียวนะครับ สั่งมาเลยนะครับห้ามจุดชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรหรือชาวไร่อ้อยนะครับก็ไม่จุดนะครับภายในวันเดียวจะห้ามได้นะครับแต่ที่ชาวไร่ชาวนาขอ ขอราคาข้าวขึ้นอีกก็โอ้โหเดี๋ยวปรึกษาโน่นเดี๋ยวปรึกษานี่นะครับ ปรึกษาไม่รู้ว่าเขาจะทันการเก็บเกี่ยวหรือทัน ถ้ารอรัฐบาลอยู่ว่ากว่าจะปรึกษาเสร็จกว่าจะครม.อนุมัตินะครับก็ทีนี้ ก็ การเก็บเกี่ยวหรือการทำนามันก็จะ ล่าช้าอีกนะครับล่าช้าก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็เพราะเขาจะมีกำหนดการส่งดอกธกสอยู่นะครับส่งดอกธกสอยู่มันก็ถ้าส่งดอกธกสผิดเวลานะครับผิด ผิดเวลา ธกสก็คิดดอกเพิ่มอีกนะครับนี่ก็มีแต่เสียกับเสียนะชาวไร่ชาวนานะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ข้าวนะครับข้าวประเทศไทยนี่ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ข้าวไอ้ข้าวขาวเขาเรียกข้าวขาวคือข้าวสารนะครับข้าวสารเนาะก็เรียก ว่าข้าวขาวนะครับ อันดับหนึ่งนี่ก็โอ้โหไม่เท่าก็สุดยอดนะครับก็ตบมือให้รัฐบาลหน่อยครับ แต่ก็หันมาดูประชาชนหน่อยครับหาหันมาดูชาวไร่ชาวนาก่อนนะครับ ว่าส่งข้าวอันดับหนึ่งมีเป็นหน้าตาของประเทศก็จริงแต่ชาวไร่ชาวนาของเราที่ยากจนอยู่นะครับเพราะว่า ราคาข้าวก็อยู่ประมาณห้าหกพันนะตอนนี้ออกข่าวว่าห้าหกพันนะครับ เนี่ยการ แก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ยไม่ตรงจุดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ ก็ คิดอะไรไม่ได้ก็คือเปิดตลาดนัดนะครับตลาดตลาดตลาดนัดซื้อข้าวเปลือกนะครับ ตลาดนัดอ่ามัน เห็นว่าเปิดตลาดนัดซื้อข้าวเปลือก ก็ก็คิดง่ายๆครับเหมือนตลาดนัดบ้านเรานี่แหละบ้านเรานี่แหละครับเหมือนตลาดนัดบ้านเรานี่แหละครับเพราะว่า ก็ถึงเวลาอ่าก็เปิดนะครับเปิดปุ๊บก็มืดปุ๊บก็เลิกนะครับก็ประมาณนี้ถ้าตลาดนัดเลิกแล้วปุ๊บ คนที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวแล้วเขาเขาจะขายแบบไหนนะครับเขาก็จะเอาไปขายที่ไหน <laughs> ก็ไปที่โรงสีเหมือนเดิมกับเท่าแก่เหมือนเดิมนะครับ เอ่อก็โอ้โหผมก็ให้คิดง่ายๆครับตลาดนัดข้าวนะครับโอ้โหคิดได้ทำไมถ้าถ้าอย่างนั้น ไม่ต้องทำตลาดนัดหรอกครับก็คิดง่ายๆแบบเราน่าจะทำอย่างโลตัสเออตลอดอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยเซเว่นอย่างเงี้ยนะน่าจะเปิดที่รับข้าวอย่างโลตัสหรือเซเว่นนะครับถ้าจะเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ให้เปรียบเทียบแบบนี้นะครับ <laughs> ตามตลาดนัดตลาดนัดซื้อข้าวเปียกโอ้ย งึดหลายงึดหลายนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาบ่นเฉยๆนะครับบ่น เรื่องจุดฟางนะครับจุดฟางอย่างนี้เหมือนกันนะโอ้โหผม เขาจุดแค่แป๊บเดียวเองนะครับคือจุดแป๊บแป๊บเดียวคือคือสุภาษิตอะไฟไฟไหม้ฟางนะครับสุภาษิตอะตั้งแต่โบราณโบราณมานะไฟไหม้ฟางนะครับก็ ไหม้แป๊บเดียวก็หายไปนะครับเนี่ย ก็เห็นก็สุภาษิตของ <laughs> ไอ โบราณของไทยก็ก็ไม่คิดนะครับไฟไหม้ฟางก็ไหม้แป๊บเดียวก็หายแล้วก็ดับแล้วนะครับ นี่ครับก็ไม่คิดข้อนี้แต่ว่าโอ้โหห้ามจุด ห้ามจุดไอ ห้ามจุดซังข้าวห้ามจุดป่าอ้อยอย่างเงี้ยครับโอ้โห เออถ้าห้ามจุดปุ๊บราคาพุ่ง อย่างกระฉุดอย่างเงี้ยโอ้โหก็ได้นะครับแต่ราคาปุ๋ยราคายา ก็ไม่ไม่ลงนะครับไม่ลงนะครับขึ้นขึ้นขึ้นไม่ยอมลงนะครับเอ่อ อย่างพ่อบ้านนะสมมติว่าพ่อบ้านได้ฟังคลิปของผมอยู่นะครับก็ลองถามแม่บ้านดูนะครับว่าจ่ายตลาดอย่างเงี้ยครับจ่ายกับข้าวอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ราคาพืช น้ำมันพืชนะครับเอาเอาง่ายๆน้ำมันพืชนะครับ จากขวดละเท่าไหร่ขึ้นเป็นกี่บาทนะครับเนี่ยเนี่ยเอาอย่างง่ายๆน้ำมันพืชนะครับ อ่าก็ราคาของขึ้นหมดแล้วนะครับขึ้นหมดแล้วนะครับ ราคาของขึ้นหมดนะครับ ผมว่าอย่างรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวปรึกษา เอ่อไอประชุมคอรอมอก่อนผมว่าอันที่จริงไม่ไม่ได้ประชุมคอรมอหรอกครับแต่ก็ จะลองถามเจ้าสัวดูก่อนว่าจะเพิ่มให้ได้ไหมราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันราคาข้าวนะครับเขา ผมว่ารัฐบาลหรือรัฐมนตรีเขา ไปถามเจ้าสัวก่อนว่าขออนุญาตขึ้นราคาข้าวนะถ้าไม่ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวชาวไร่ชาวนาเขาเดินประท้วงครับมันจะลำบากบริหารยากนะแน่เนาะ <laughs> ผมคิดว่านะ <laughs> ก็อย่างนี้ก็ก็ ก็ขอให้รัฐบาลไอ ไปคุยกับไอ้เจ้าสัวดีๆนะครับเดี๋ยวเจ้าสัวเขา โกรธเอานะ <laughs> ยุ่งเลยนะถ้าเจ้าสัวเขาโกรธเอาเขายุ่งเลยนะครับรัฐบาลอยู่ยากเลยนะก็ให้ขอให้รัฐบาล คุยกับเจ้าสัวดีๆคุยคุยเพราะๆนะครับ แล้วก็บอกเขาว่า โอ้ลำบากจังชาวไร่ชาวนาลำบากจังเจ้าสัวขอ ขอขึ้นราคาข้าวให้เจ้าให้ชาวเกษตรกรให้ชาวไร่ชาวนาได้ไหมอย่างเงี้ยก็ให้ให้รัฐบาลคุยกับเจ้าสัวดีๆพูดเพราะๆนะครับ <laughs> คิดว่านะครับคิดว่าผมคิดว่าอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้ส่วนตัวของผมนะครับส่วนตัวของผมนะครับ <laughs> นะครับก็ ก็ ก็ก็ไม่มีอะไรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ กฎหมายการเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูนะครับใครที่ ยังไม่รู้นะครับชาวบ้านก็ไม่รู้นะครับบางท่านก็เลี้ยงหมูอยู่นะครับก็ไม่รู้แต่ก็ใครรู้แล้วก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับให้ถึง คนที่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับคือเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับฟังดีๆนะครับหนึ่งตัวขึ้นไป ต้องขอ ขอใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์นะครับจากกรมปศุสัตว์ กฎหมายฉบับนี้ มันจะ ถ้าผ่านจะเริ่มใช้ ใช้ วันที่สองเมษายนนี่จะถึงนี่นะครับจะถึงนี่นะครับก็ใครไม่รู้ก็ฟังคลิปนี้ไว้นะครับง่ายๆคือจะเอาแบบอย่าง ฟาร์มหมูใหญ่ๆหรือฟาร์มหมูที่เขามีทุนระดับ ระดับล้านขึ้นนะครับต้องทำต้องอบรมต้องอบรมต้องทำที่อะไรเขาเรียกอ่า คือสิ่งแวดล้อมให้ทุกอย่างให้ตามกฎเขาและกฎหมายเขาจะมี ยับยับย่อยย่อยมาอีกนะครับถ้า ถ้าต้องขึ้นทะเบียนก่อน ขึ้นทะเบียนก่อนพาขึ้นทะเบียนก่อนภายในสามเดือนนะครับคือเก้าสิบวันก่อนเก้าสิบวันนะครับ แล้วกฎหมายตัวนี้ มันจะ มันจะผมผมคิดว่านะมันจะ ประโยชน์ให้กับเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เพราะว่าใครใคร เอ่อเลี้ยงหมูตัวหนึ่งใครมีเงินล้านแล้วใคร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 เขาจะอยากจะเลี้ยงหมูครับมีเงินล้านแล้วใครใครอยากจะเลี้ยงหมูหนึ่งตัวสองตัวครับถ้าคนมีเงินล้านแล้วเขาไม่อยากเลี้ยงแล้วครับหนึ่งตัวสองตัวนะครับ ทำอย่าง กับไอ้ฟาร์มใหญ่ๆไม่ได้หรือที่บำบัดน้ำเสียด้วยนะครับก็โอ้โห ทุนเยอะนะครับที่บำบัดน้ำเสีย กฎจด กฎหมายฉบับนี้คือ ตั้งแต่สสหนองบัวลำพูนะครับเป็นคนร่างจดหมายมานะครับร่างจดหมายมาแล้วกฎหมายลักไก่นะครับ กฎหมายลักไก่นะครับแต่พอรู้อีกทีนึงก็กฎหมายก็ผ่านแล้วนะครับแต่ถ้าใครได้ยิน ดูคลิปนี้แล้วก็บอกต่อๆกันไปนะครับแล้วก็ขอฝาก ขอฝากพรรคฝ่ายค้านด้วยนะครับให้คัดค้าน กฎหมายฉบับนี้นะครับคือเลี้ยงหมูหนึ่งตัวขึ้นไปต้อง ทำ ต้องขึ้นทะเบียนแล้วทำแบบให้ เหมือนฟาร์มใหญ่ๆนะครับ คือ ที่พูดง่ายๆคือ กฎหมายฉบับนี้เขาอำนวยความสะดวกให้เจ้าสัวหรือเจ้าสัวเจ้าจะกินรวบนะครับคือใครจากจะเลี้ยงหมูปุ๊บต้อง ต้องมีเงินเงินถึงระดับล้านนะผมคิดว่าระดับล้านถ้าทำแบบนี้นะครับก็ไปอ่านข้อกฎหมายดีๆนะครับ ระดับล้านนะครับแล้วอย่างชาวบ้านชาวไร่ชาวนาอย่างพวกเราเนี่ยเกษตรกรเนี่ย น้อยคนนะครับที่จะทำได้นะครับถ้าอยากจะทำคือ คือเขาจะไปส่งอบรมอบรมที่ไหนไอ้กรมปศุสัตว์ส่งอบรม อบรมที่ฟาร์มใหญ่ๆฟาร์มใหญ่ๆที่ได้มาตรฐานฟาร์มใหญ่ๆก็รู้อยู่ของเจ้าสัวทั้งนั้นนะครับของนายทุนนะครับของนายทุนทั้งนั้นแล้วก็อย่าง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 พวกเราหรือชาวบ้านเนี่ยครับอย่างจบป อย่างอย่างจบ คือไม่จบสูงอะครับคือไม่จบสูงส่วนมากจะไม่จบสูงอยู่ก็เขาไปอบรมเจ้าสัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือเขาจะส่งพนักงาน มา มาอบรมให้ให้พวกเรานะครับคือคนจบสูงนะครับ คนจบสูงกับคนไม่จบนะครับเขาจะพูด มีการพูดอ่อนโน้มให้เราเข้าไปอยู่ในวงเวียนของเขานะครับ ถ้าอย่างเกษตรกรเข้าไปอยู่ในวงเวียนของเขาหรือเอาทุนของเขาแล้วส่งให้ คือเขาจะมาทำให้หรือส่งส่งหมูให้เขาเนี่ยคือ ปึ๊บอ่าลำความลำบากของเราก็ มามากับถึงชาวบ้านเรานะครับเพราะว่า เนื้อหมูเขาจะกำหนดราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับฟังดีๆนะครับเขาจะกำหนดราคาโลละเท่าไหร่ก็ได้นะครับเนื้อหมูนะครับ เพราะว่ากฎหมายขนาดนี้ได้แล้ว ผมว่ารัฐบาลไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาที่จะไประงับเขาได้นะครับเพราะกฎหมายผ่านนะครับก็ ก็ผมพูดในนาม ชาวบ้านตัวดำๆคนหนึ่งนะครับที่เห็น เขาเอาเปรียบก็ก็พูด ตามภาษาของผมนะครับเออเมื่อก่อนนะครับเมื่อเมื่อก่อนคือพันธุกรรมพันผู้กรรมพันพันข้าวนะครับคือคือหรือข้าวปลูกนะครับเครื่องปลูกเมื่อก่อนจะออกกฎหมายมาแล้วนะครับออกกฎหมายมาแล้ว ถ้าซื้อหรือเอาข้าวพันธุ์ไว้เองทางโรงสีจะไม่รับซื้อนะครับเมื่อก่อนนะครับได้ยินข่าวไหมครับเมื่อก่อนแต่เพราะว่าตอนนั้น ฝ่ายค้านเขา ทักท้วงก่อนนะครับถึงจะ ถึงถึงจะไม่ผ่านนะกฎหมายขนาดตอนนั้นนะครับได้ยินข่าวไหมครับที่เราจะเอาพันธุ์ข้าวนะครับ คือ จะมีจดหมายลักไก่เอ่ยจะมีกฎหมายลักไก่นะครับเขาเรียกกฎหมายลักไก่นะครับก็ ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยพันธุ์ข้าวโพดนะครับพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะแกะแกะเม็ด แกะเมล็ดแล้วก็ทำพันธุ์ได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ทำแกะแกะเมล็ดไม่ได้แล้วนะครับเพราะเขาจะมันจะซื้อพันธุ์ถุงเขามาเขาจะทำ ตอนนะครับเขาจะมีการ ตัดตอนของเขานะครับเนี่ยก็เหมือนอย่างเงี้ยแล้วอย่างพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยครับพันธุ์พันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับกิโลหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็ถุงหนึ่งแล้วไอ้ไร่หนึ่งไซส์กี่กิโลเนี่ยครับก็ก็จะกำหนดมาเลยต้นทุนของเกษตรกรมันจะ มันจะแพง มันจะต้นทุนจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเวลาขายเวลาขายนี้ก็เรากำหนดราคาไม่ได้นะครับเรากำหนดราคาไม่ได้ คือแล้วแต่แล้วแต่โรงสีหรือแล้วแต่เขาจะรับซื้อนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเขาไม่ ประกันราคาให้นะครับ แต่ก็เขาก็ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือแต่ว่าเขาก็พูดกับไอ้ไอ้โรงสีแล้วแหละว่า ว่า จะช่วยเหลือ ช่วยเหลือก็เอาเงินภาษีของพวกเรานี่แหละครับ มาช่วยเหลือของของเรานะครับ แต่กำไรก็เจ้าสัวเขากินไปนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ อ่าน่าจะอย่างนี้แต่ก็ไม่มีใครกล้ามาพูดนะครับ ก็ไม่กล้าพูดผมแต่ก็ ผมพูดในนาม ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็บ่นไปเยอะแล้วนะครับบ่นไปเยอะแล้วก็ ขอฝาก ต่อๆกันไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ